เฮาก็ได้
ปาไปเซิญผะเหวดเข้าเมืองปาไปเซิญผะเหวดเข้าเมือง ไม้สวรรค์
ได้หยังรางวัลใหญ่
ฮะ
รางวัลใหญ่ผู้เฝ้าอยู่
อันนี้ก็สิไปนำเขาบ่ยนี่ฮะ
บ่เพิ่น
ไปเซิญผะเหวดเฮือนบ่ยนี่
นี่เพิ่นมาพ่อเพิ่น
ไผ
นี่พ่อเพิ่น
นี่นะเจ้าของเพิ่น
นี่
ฮะ
ผะเหวดเข้าเมือง
โอ้ย
นี่แล้วพ่อจอยนี่
ลูกสาวเพิ่นจอยโอ้โห
เออ
แสดงผะเหวดเพิ่นไปอยู่แถวปูตาจังซี่นะ
โอ้ยเพิ่นตายเพิ่นสิอยาก
ได้หยังมาป้ารางวัลใหญ่
ตู้เย็นตู้เย็น
เลยนะว่า
จะบอกเรื่องต้นบ่พ่อเขาเลย
บ่ได้จกเลยเป็นอันหาของให้เขา
ที่บ่ไม่เหี่ยวบ่พ่อเขาเลย
บ่เอาถุงเงินมานำซื่อๆได้นี่คันถุงเงินมางานเข้าแล้วนะ
เออหาของให้เพิ่นก็ยัง
แต่ว่าเครียดเลยปีคันพ่อใหญ่ยังอยู่พ่อใหญ่ปีหน้าสิเฮ็ดหลายคน
เฮ็ดแนวไหน เฮ็ดแนวไหน
เฮ็ดสิ่งเข้าไปในวัดเฮานี่
อ๋อ
เป็นของรางวัลนี่
เฮ็ดของรางวัล
ไว้เฮ็ดใหญ่กว่าเก่าอันเถาะ
เฮ็ดทำเก่าให้มันได้หลาย
โอ้ยก็เฮ็ดใหญ่กว่าเก่าก็แม่นไฟสองลำแล้ว
อ๋อ ปีนี้เฮ็ดบั้งไฟน้อย
ลำเดียว
เอาลำใหญ่ว่าเนี่ย
แม่น
ลูกหลานเบรกแล้ว
ไงกุ่นเว้ยไงกลุ่มเลยนะ
เบรกง่ายคุบเลย
โอ้แล้วมันใหญ่กว่าเก่าก็สองลำแล้วปกติมันลำเดียวเนาะ
ไปต่อบ่ได้เลยบ่
โอ้ปีนี้เอาลำน้อย ปีหน้าเอาลำ
เออแม่นแม่นแล้ว พี่น้องกำลังเคลื่อนที่ไปเซิญผะเหวดเข้าเมืองผะเหวดเพิ่นมาอยู่ดอนปูตาที่ซั่นช่วงนี้ โอ้อยู่ใกล้ๆกันนี่ตัวซั่นน่ะ เออ
2-3
ไปเซิญผะเหวดมาเข้าบ้านเข้าเมืองใช่แล้วผะเหวดที่ใช่แล้วผะเหวด
เอามาอยู่
ฮะ
หอดมองมันสิบ่ผะเหวด
ไปว่า
ยังก็ล่ะสู้โซกนะหาขอ
โอ้
ตัวกับกันหาซาลี
นี่ไผเยานี่มาว่าเพื่อน
เออยายให้ยินเสียงยายให้ยินแน่ว่าติ เออยายให้ได้ยินนะยายให้ยินหน่อยเถอะ มีสู้ซิกมีสู้ซก
โซ มีเมียแล้วจักหน่อยผัว
ผมมาถึงกันมาทำก็พอ เดี๋ยว มีสู้ซกกันบ่
ตอนนี้เมียแล้วมีกระดาษ
แต่ละกันหาซาลีกันหาซาลีใส่ละกันหา
อยู่ข้างหลังนี่เด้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 มันถือเหลาอยู่
นี่บอกกันหานี่บ่ยานี่โอ้ยกูมาจะได้กันหาบ่น กันหายังมากินข้าวแซ่บแท้
สู้สู้ไม่กันเท่า
หาซาลีพี่
สู้ซกก็เบานะครับเกือบ100 โลนะครับ
เอาแล้วขอดีเนาะ
กินดีกินแซ่บบ่
บ้านเป็นหยังแล้วขอมาสุดทาง
โอ้ยกูเมื่อยน้ำสู้ซกเท่าบัดนี้ ตอนนี้กำลังเดินทางไปอัญเชิญพระเวทเข้าเมืองครับ กสิกลางผาน้ำทางและได้เช็ดพี่น้องเมืองเป็นระยะระยะไป มีพระสงฆ์ อะไรครับ
หมอลำมาแล้วบ่
ไม่มาแล้วเด้หมดวิธีก็มาตั้งแล้วมาละมาตรงแรงไปละ ปกติแล้วสิมีแต่งกันหาชาลีมีแต่งเป็นหยังก็ขี่ช้างขี่ม้า
แม่น
เขาบ้านเขาเมืองบ้านเฮานี่ขี่รถอย่างเดียวนะ ท่านไหมท่าน
บ่อัน เห็นอันตามอันนี้ลีเขาก็แต่งเนี่ย
นครในตัวละครในนวนิยายในประวัติศาสตร์ ในตำนาน อันนี้กำลังเดินทางมาถึงที่พระเวทพำนักอยู่นะครับเนาะ แล้วบกล้าเข้าเมืองมันบ่พระเวทนี่ฮะพระเวทแล้วบกล้าเข้าเมืองมันบ่นี่
เออเราอยากอายเราอยากอาย
โอ้ยต้องมาเสื่อนได้เสื่อนพร้อมบ่นี่
อายคนงามมันแดงนี่จะพูดงาม
เออ
โอ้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 
เราลงมาเชิญเอา
กันบ่เสื่อนแล้วบ่ไปแมันบ่
บ่ ต้อง
ว้าย
วันแรกนี่แห้งเขาแห้งงาม
มี ชาวบ้านชาวเมืองมาหลายๆเราจะบ่อาย
โอ้มาผู้เดียวก็บ่ไปอีก
บ่ไป
สร้างมาหัวควาย
บ่
ฮะ
เออ
อันเฮ้ยโง่ข้างมือเสาคุ้มทั้งในหลายเป็นไหน
มาเสื่อนก็มาเสื่อนหลายๆคนแม่จังบ่อายเราว่า
พวกคนมันหนักตรงเนาะ
ถูกต้องครับขอกราบเชิญทั้ง ในบ้านออกมาแห่เสด็จกันนะครับเด้อได้เวลาแล้ว ว่ามันก็บ่าย 3กว่าๆแล้ว
มาแต่เวียนโพดอยู่หรอกพระเวทก็เลยมันฮ้อนแดดบ่จักบ่
ฝนตกใครอยู่ได้หน่อย
<laughs> เชิญแต่วงแต่เวียนแล้วมันฮ้อนแดดบ่จักบ่ ไอศกรีมก็มาบัดนี้
เรายังฮ้อนอยู่
ฮะ เดี๋ยวป้องเรื่องไอศกรีมนะบ่ถึงเงินพอบาทเลยนี่
โอ้ยเสียบฟองคือจอยแท้
จ้อยก็เส้นเข้าไปตัว ใช้พระเวทที่ใช้พระเวทนั่นนะ
ตู้ดิน
บ่
ครูบาเป็นพระเวท
นี่มโหรีเส้นพระเวทรถแห่
น้ำ ก็เลยเราก็เอามาทั้งผีน้ำเด้อพลส ครูบาอาจารย์เป็นเกี่ยวมาทั้งผีน้ำ
มองพระเวท
ใช้ที่นั่งสาดพื้นแถวมา
ใช้แล้วพระเวทที่ใช้แล้วพระเวท
พระเวทบ่ พระเวทถือไม้อยู่ จักหน่อยก็ว่างไม้ ถือว่าเป็นกำหนดการ เมื่อ สันวันดีเนาะ ครับ คือมาบรรจบครบรอบ